โอเคนะครับ เราก็มาต่อกันที่ section 3 นะครับ ก็คือการเก็บของใน Treap นะครับ คือ Treap เนี่ย โดยมาตรฐานเนี่ย ในวงการ Data Structure เนี่ย มันทำอะไรแบบเมื่อกี้ได้ใช่ปะแต่ว่าใน Competitive Programming เนี่ย คือเราส่วนใหญ่มัน ถ้าเราอยากได้แค่นั้นเราใช้ std set ก็ได้ เราใช้อะไรอย่างอื่นก็ได้ มันไม่ต้องทำอะไรแบบนี้หรอก แต่ว่า Treap เนี่ย มันสามารถเก็บของที่ custom ได้ที่เราอยากเก็บ ดังนั้นเป้าหมายของ section นี้เนี่ยคือผมจะพาคุณไปดูอันพื้นฐานคร่าวๆว่ามันเก็บอะไรได้ แล้วช่วยอะไรเราได้บ้าง โอเค ก็มีโจทย์ข้อหนึ่งนะครับ ก็ผมใส่ไปใน grader ของค่ายตุลาแล้ว ก็คือชื่อorder statistics นะครับ โจทย์ก็คือตอนแรกเรามีเซตว่างอยู่เซตหนึ่ง ต่อมามีเลข Q แล้วก็มีคำถาม Q คำถามนะครับ คือมี operation Q Q อันตามมา แต่ละอันเนี่ย ก็จะอยู่ในฟอร์มอันใดอันหนึ่งใน 3 อันนี้ อันแรกคือ insert x นะครับ คือใส่ x เข้าไปในเซต อันที่ 2 คือ order x คือถามว่ามีเลขกี่ตัวที่น้อยกว่า x ในเซตนี้ และอันที่ 3 คือ get นะครับ คือถ้าเซตนี้มันเรียงจากน้อยไปมากแล้วอะตัวที่มันจะมีลำดับที่ x เนี่ย มันจะหน้าตามีค่าเท่าไหร่ ก็คือเริ่มตัวน้อยสุดก็คือ get 0นะครับ ต่อมาก็ get 1 get 2 get 3 ไปเรื่อยๆ จนถึง get n ลบ1เมื่อ n คือขนาดของต้นไม้ของเซตปัจจุบันไม่ใช่ต้นไม้ของเซต <laughs> โอเคคำถามคือเราจะทำข้อนี้ทำไง ในวงการ Competitive Programming เขาก็ทำกันแบบนี้นะครับ ก็คือใช้โครงสร้างที่เรียกว่า policy based data structure นะครับ ก็เขียนแบบนี้เลย tree int null type less int rb tree tag tree order statistics node update ไอโครงสร้างนี้เนี่ยมันก็นะ มันเป็นเหมือน std set แต่ว่ามันจริงๆ มันอยู่ใน namespace ที่เรียกว่า __gnu_pbds มันก็จะทำให้เราสามารถ insert ได้แบบ set erase ได้แบบ set find ได้แบบ set แต่เราสามารถมี operation order of key ได้ และ find by order ได้ ซึ่งไอ้ operation 2 ตัวเนี้ยมันก็คือตามที่ผมบอกเมื่อกี้เลย อันนี้คือ functionality ของไอ้โครงสร้างตัวนี้นะครับ คือ order statistic tree ซึ่งมันมีเฉพาะใน GCC เท่านั้น หมายถึง โอเค ถ้าคุณไปใช้ compiler ตัวอื่น คุณอาจจะไม่เจออะไรเงี้ย บางคนใช้ Clang บน Mac OS อะไรเงี้ย ก็คุณก็อาจจะไม่เจอโครงสร้างอะไรแบบนี้นะครับ ก็เป็นไปได้ แต่โอเค คือเรื่องหนึ่งคือผมอยากพาคุณมารู้จัก ถ้าคุณยังไม่รู้จักไอ้ท่านี้เนี่ย ผมคิดว่ารู้จักไว้มันจะดีมาก ไอ้โครงสร้างเนี้ย ที่อยู่ใน PBDS เนี่ย แล้วก็โครงสร้างอีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่า gp_hash_table นะครับ มันจะทำหน้าที่ทุกอย่างเหมือน unorder map เลย แต่ว่าเร็วกว่า unorder map ประมาณ 3-10 เท่า คือเร็วเร็วเร็วจริง แต่ก็ยังช้ากว่าเขียน hash table เองในบางกรณีโอเค แต่โอเคก็ไปลองเล่นดูได้นะครับ คือข้อดีคือมันเขียนง่าย แล้วใน competitive programming ถ้าโจทย์มันแบบเรารู้อยู่แล้วว่าเราต้องใช้อะไร และมันใช้แค่นี้ก็พอ มันก็เขียนไม่กี่บรรทัด มันก็เสร็จเลย โดยที่ไม่ต้องมา implement data structure ของเราเอง แต่ว่าโจทย์ส่วนใหญ่มันไม่ได้ง่ายแบบนี้ นะครับ มันก็จำเป็นต้องใช้ data structure อย่าง treap เป็นต้น แต่ข้อนี้ไอเดียคือ โอเค คุณจะเขียนแบบนี้แล้วส่งไปก็ได้เต็มมันก็ได้ แต่ว่าผมอยากให้ลองแก้ข้อนี้โดยการใช้ treap ดู โดยผมมีคำใบ้ให้ว่าใน node หนึ่งอ่ะควรจะเก็บค่าอีกอันหนึ่ง คือขนาดของ subtree ที่ root ไว้ที่ node นี้ คือ subtree ที่ node เนี้ยมันมี node อยู่กี่ node ในนั้น ให้เก็บไว้ในตัวแปรนี้ แล้วหลังจากนั้นก็ไปอัปเดตให้ถูกวิธี และหา node ให้ถูกวิธี ถ้าทำแบบนั้นได้ก็แก้โจทย์ข้อเมื่อกี้ได้แล้ว ประมาณนี้ ถ้าใครอยากหยุดแล้วไปลองเขียนเองก่อนก็ได้ ลองเขียนเองลองทำดูก่อน ผมแนะนำว่าเป็นสิ่งที่ดีควรทำ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครขี้เกียจหรือว่าเขียนไปแล้วหรือว่าบั๊กอะไรอย่างเงี้ยก็ไปดูกันต่อ ผมก็จะพูดถึงการ maintain ค่านี้ก่อนว่าถ้าผมจะเก็บไอ้ size เนี่ย ผมจะเก็บยังไงได้ คือทุกครั้งที่เรา split เนี่ย split ที่ node u ที่ต้นไม้ที่ root at u เนี่ย split ค่าที่น้อยกว่าเท่ากับ k ไปทางซ้าย ที่เหลือไปทางขวาเนี่ย ขนาด subtree คือ size ไอตัวแปร sz เนี่ย ของ left subtree เนี่ย มันจะยังเท่าเดิม เพราะเราไม่ได้ไปแก้อะไรในนั้นเลย subtree ต้นเนี้ยไม่มีอะไรเปลี่ยน แต่สิ่งที่เปลี่ยนคือ sz ของตัวแปร u ซึ่งมันจะเป็น ค่าผลรวมของ sz left subtree กับ sz ของ A แต่ A เนี่ยเราก็ไม่รู้ B เนี่ยเราก็ไม่รู้ แต่ไม่เป็นไร เราก็ให้ split มันจัดการให้ สมมุติ split มัน split จนเสร็จแล้วอ่ะ จนได้ A ออกมาแล้ว ได้ B ออกมาแล้ว สิ่งที่เราจะต้องอัปเดตคือแก้ค่าแค่ u ก็พอ ให้มันเป็น size ของ left subtree บวก size ของ right subtree แล้วก็บวกอีกหนึ่งก็คือตัวฉันเอง วิธีการเขียนก็คือแบบนี้เลย คือเอาโค้ดเดิมเนี่ย split อันเดิมเนี่ย แล้วมาใส่บรรทัดที่ 5 คือพอ split เสร็จให้อัปเดต u กับบรรทัดที่ 9 เนี่ย คือพอ split เสร็จให้อัปเดต u แค่นั้นเลยจบ ง่าย ไม่มีอะไรแล้ว มีแค่นี้ โอเค คราวนี้ถามว่าอัปเดตคืออะไร อัปเดตก็ตรงไปตรงมา คือ node u size มันอะน่าจะผิดอยู่ตอนนี้ เราอยากแก้ให้มันถูก ก็คือ แต่เรามั่นใจว่า node อื่นมันถูกแล้ว เราก็บอกว่าก็เอา node ทางซ้ายไซส์มันเท่าไหร่ไม่รู้ก็หยิบมา node ทางขวาไซส์เท่าไหร่ไม่รู้ก็หยิบมา แล้วก็บวกฉันตัวฉันเองก็ได้ บวกหนึ่งมันก็อัปเดตในค่าไซส์ของตัวปัจจุบัน ก็จบ เย่จบแล้ว Merge ก็เหมือนกัน คือทุกครั้งที่ split เนี่ย size ของ u จะเปลี่ยน ส่วน merge เนี่ย ทุกครั้งที่ merge เนี่ย ไซส์ของตัวบนก็จะเปลี่ยน คือ merge ที่1ที่2เนี่ยจำได้ไหมว่ามันคืออะไร มันคือเราถ้า priority ของ t1 มันสูงกว่า priority ของ root ของ t1 สูงกว่าเนี่ย เราหยิบ root ขึ้นมาก่อน เสร็จแล้ว left subtree เราก็ใช้เหมือนเดิม แต่ right subtree เราส่งให้ recur ไป merge ของ t1 กับ t2 มา สมมุติว่ามัน merge กันจนเสร็จแล้วอะแล้ว size มันถูกต้องแล้ว และ left subtree size มันก็ถูกต้องตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว เพราะ merge มันไม่ได้แก้อะไร สิ่งที่จะเปลี่ยนคือค่า size ของ t1 ซึ่งตอนแรกมันมีแค่ t1 อย่างเดียว แต่ตอนนี้มันมีส่วนของ t2 โผล่มาด้วยแล้วเนี่ย size เราก็เลยต้องแก้ ในเคสกรณีที่ 2 ก็เหมือนกันเป๊ะเลยก็คือแก้ t2 ดังนั้นไม่มีอะไรเลย merge ก็ merge ไปให้เสร็จ แต่พอ merge เสร็จแล้วเนี่ย ก็ให้อัปเดตด้วย แค่นั้นเอง ไม่มีอะไรเลย โอเค จบการ อัปเดตค่า split และ merge แล้วนะครับ ต่อมาคือ ถ้าเราเก็บค่า size และ maintain มันได้ถูกแล้ว เราจะหา order ยังไง และจะหา value at index i ยังไง อันนี้แหละ ก็มันก็ไม่ได้ยากนะครับ มันก็ไอเดียเหมือนเดิม คือไถตาม tree ไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะถูกตัวนะครับ คือการหาว่า order ของ node x คือ order ของค่า x เนี่ยเป็นเท่าไหร่ ก็คือถามว่าใน treap เราเนี่ยมีกี่ตัวที่น้อยกว่าค่านี้ เราก็ถามไปนะครับ แต่ว่า กี่ตัวที่น้อยกว่าค่านี้ ก็คือกี่ตัวทางซ้ายที่น้อยกว่าค่านี้ บวกกี่ตัวทางขวาที่น้อยกว่าค่านี้ บวกตัวฉันด้วยจริงๆเอาจริงก็มีตัวฉันด้วยว่าฉันน้อยกว่าค่านี้ไหม อันนี้ก็สไลด์มันตกไปนิดนึง แต่ว่าไม่อะไรมากอ่ะ อันนี้คือเอาเฉพาะลูกๆอ่ะ ดังนั้นเราแยก 2 เคส เคสที่ order เราอยากถาม order ของ x ถ้า x มันมากกว่า root ของต้นไม้เนี่ย แสดงว่าอะไร ถ้า x แสดงว่า x เนี่ย ถ้าจะไปเทียบมันก็ต้องอยู่ subtree ด้านขวานะ แสดงว่า subtree ด้านซ้ายทั้งต้นเลยอะน้อยกว่า x และ root เนี่ยตัวฉันด้วยอะก็น้อยกว่า x แสดงว่า order ของ x เนี่ย มันก็คือขนาดของ left subtree ทั้งหมดทั้งต้นน่ะ คือทุกอันมันน้อยกว่า x ก็คือนับไปด้วย และนับตัวฉันไปด้วย เพราะมันก็น้อยกว่า x แล้วก็ไปบวกกับ order ของ x ใน right subtree นะครับ คราวนี้ถ้า x มันน้อยกว่าเท่ากับ root ก็ทำไงได้ ในเมื่อ x มันน้อยกว่าเท่ากับ root จำนวนของที่มันน้อยกว่า x ก็มีเฉพาะอันซ้าย คืออันขวามันไม่มีทางที่มีอะไรสักอย่างที่น้อยกว่า x ได้ เพราะว่า x มันน้อยกว่าเท่ากับ root แล้วเราก็ recur ไปหา order ของ x ใน left subtree นะครับ แล้วก็เราก็เลยได้ คือเราสนใจ 2 สมการนี้ครับ ที่อยู่ด้านล่างเนี่ย คือแยก 2 เคส เคสหนึ่งคือสมการนี้ เคสหนึ่งสมการนี้ ที่เหลือถ้าเข้าใจสมการนี้แล้วอ่ะ ที่เหลือเขียนโปรแกรมมันไม่ยาก มันคือ recurve ตรงๆเลย คืออยากถามหา order ของ x ที่ subtree rooted at tree at t เนี่ย ก็แยกเคส ถ้า x มันมากกว่า key ของ t เนี่ย ก็คือไปทางซ้าย ก็คือทางซ้ายทั้งหมดอะนับไปแล้ว แล้วก็ recur ไปทางขวา ถ้าไม่ใช่ก็ recur ไปทางซ้ายแทน ก็จบประมาณนี้ อันนี้คือเราก็จะได้ออเดอร์ละ ส่วน find by order เนี่ย มันวิธีหนึ่งอะซึ่งก็ยังไงเดียคือมันก็ log กำลังสองคุณก็ไป research เอา คุณก็ไป research ดูว่าของที่น้อยกว่าค่านี้ มันมีอยู่กี่อัน แล้วมันเทียบกับไอ้ค่าที่เราต้องการเนี่ยมันเท่าไหร่กันแน่ แล้วก็ขยับขยับขยับ มันก็จะได้อัลกอริทึม Big O log กำลังสอง แต่ว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เราทำตรงๆได้เลยโดยการนั่งไถ tree แบบเมื่อกี้เลยแต่ว่ามันก็จะมีความซับซ้อนกว่าเมื่อกี้อีกนิดนึงคือเราให้ฟังก์ชัน find x ห้อย find ห้อย t ของ x เนี่ย คือการหา node u ใน t ที่ order เท่ากับ x นะ โอเค ดังนั้นเนี่ย ถ้า x เท่ากับขนาดของ left subtree เนี่ย แปลว่าอะไร แปลว่าของใน left subtree เนี่ย ทุกตัวเนี่ย น้อยกว่า x คือไม่ของใน left subtree เนี่ยทุกตัวน้อยกว่า u พูดผิด ของใน left subtree ทุกตัวน้อยกว่า u ซึ่งจำนวนของทั้งหมดนั้นก็คือขนาดของ left subtree มันเท่ากับ x พอดี แสดงว่าจำนวนของทั้งหมดใน tree นี้ที่น้อยกว่า u อ่ะก็คือตามนั้นแหละ ก็คือตามของที่อยู่ทางซ้าย แสดงว่าค่าที่เราต้องการก็คือค่าปัจจุบันก็คือ u เลยคือ root แต่ถ้าไม่ใช่ ถ้า x มันมากกว่า size ของ left subtree เนี่ย แสดงว่าเราจะไม่ลงไปทางซ้าย เพราะลงไปทางซ้ายเนี่ย เราจะได้ของที่น้อยลง แสดงว่าคำตอบเนี่ยมันต้องอยู่ในทางขวา แต่ว่าของที่มีอันดับมี order x ใน t เนี่ย ถ้าเราไปดูในทางขวา มันจะมี order x ลบของที่ไม่อยู่ใน t อ่ะ คือของที่น้อยกว่ามัน ก็คือ size ของ left subtree แล้วก็ลบ1ก็คือค่าฉันปัจจุบัน ค่าตัว root เนี่ย ดังนั้นเนี่ย order ของ u เนี่ย ถ้า order ของ u ใน t เท่ากับ x order ของ u ใน subtree ด้านขวา มันจะเหลือแค่ x ลบ size ของ subtree ด้านซ้าย แล้วก็ลบอีก1ส่วนอีกกรณีหนึ่งคือถ้า x มันน้อยกว่า size แสดงว่าเราก็ recur ไปหาด้านซ้ายก็พอจบประมาณนี้ มันก็เลยได้สมการ คือถ้าเข้าใจสมการนี้อย่างที่บอก ถ้าเข้าใจสมการโค้ดมันก็จะตามมาไม่ยาก ส่วนใหญ่เวลาผม bug เนี่ยคือผมแยกเคสผิด บางทีแยกมากกว่าไปทิศหนึ่ง บางทีนับผิดไปตัวหนึ่งลืมนับตัวปัจจุบันอะไรเงี้ย มันก็จะ bug ได้ง่าย แต่ว่าถ้าเข้าใจตรงนี้ปุ๊บ มันก็แค่ recur ลงไป recur ลงไป แล้วก็ค่อยตัดออเดอร์ลงไปเรื่อยๆ มันก็ได้แล้ว คราวนี้ก็ที่เหลือคืออยากให้ลอง solve แก้ปัญหาอันเมื่อกี้ดูนะครับ โดยการใช้ treap แทน PBDS แต่ PBDS หัดใช้บ้างก็ดี เพราะว่าคือเป็นพวกนี้ไว้ก่อนอ่ะดี เป็นเผื่อๆไว้ก่อน เวลาอยู่ในห้องสอบมันถ้าเจอโจทย์ที่มัน apply ได้ตรงๆ ฟึบบรรทัดเดียวจบได้เลย มันก็จะง่าย แบบว่าลื่นมือ ถ้ามันต้องใช้ treap ก็ใช้ treap ได้ ไม่ได้เป็นปัญหา ก็จบตอนที่ 3 นะครับ section 3